วันนี้มีคนมาทำความสะอาดตู้เย็นช่วยนะครับ เด็กชายคุณทำความสะอาดตู้เย็นช่วยย่านะครับ เก่งจังเลย เก่งมาก อ่า เช็ดเข้าไป ล้างเข้าไป เนื่องจากคุณย่าไม่มีเวลาทำความสะอาด
ครับ
หลานชายก็เลยมาช่วย ช่วยทำความสะอาดนะคะ เก่งจังเลย เด็กชายอะไรนะ
น้าข้ามปุ๋ย
เด็กชายคำปุ๋ย อันนั้นชื่อพ่อเธอ อันนั้นพ่อเธอตั้งให้ดิ ชื่อเข้าโรงเรียนน่ะ เด็กชายอะไร
ข้ามปุ๋ย
เด็กชายคำปุ๋ย ไม่ใช่ เป็นเด็กชาย อะไรนะ คู่อะไร หืม บอกใหม่ เด็กชาย คุณา คุณาอะไร คุณากรโป่งกินครอบผม หนูจะไปโรงเรียนแล้ว หนูจะไปโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กแล้วนะครับ อ้าว ห้ามเล่น ห้ามเล่น ถู ทำความสะอาด อ่าถูเข้าไป อ่าเอาตีนจุ่มแล้วบาทนี่ ตีนจุ่มแล้ว เดี๋ยวย่าตีเลย <laughs> ถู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  ถูถูถู ถูข้างหลัง ถูข้างหน้า ถูเข้าไป
ที่ที่ที่แค่ก่อน
อืม เช็ดเอาเอาก่อก่อน เช็ดคราบโสกปรกก่อน